เราสามารถทำการจัดเก็บภาพกราฟิกหรือแอนิเมชันที่สร้างเอาไว้แล้ว แล้วนำมาใช้ในโอกาสต่อไปได้ ซึ่งเราจะทำการจัดเก็บภาพกราฟิกหรือแอนิเมชันเหล่านั้นไว้ในรูปแบบของ Symbol ยกตัวอย่างเช่น ภาพกราฟิกนี้เป็นภาพของค้างคาว ซึ่งผมจะทำการจัดเก็บในรูปแบบของ Symbol และนำมาใช้ในโอกาสต่อไป วิธีการนะครับ กรณีที่เรามีรูปภาพอยู่แล้ว เราสามารถทำการเลือกรูปภาพ แล้วทำการกดปุ่ม เอฟ แปด หรือไปที่ Modify แล้วเลือก Convert to Symbol หน้าต่าง Convert to Symbol ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราทำการตั้งชื่อ Symbol ผมจะตั้งชื่อว่า Bat หลังจากนั้นให้เราทำการเลือกรูปแบบของ Symbol ซึ่งมีอยู่ สาม รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือ Movie Clip กรณีที่เป็น Animation Button กรณีที่เป็นปุ่มกด และ Graphic กรณีที่เป็นภาพนิ่ง ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกให้เป็นกราฟิกนะครับ เพราะว่าเป็นภาพนิ่ง หลังจากนั้นก็คลิกไปที่โอเค ผมจะทำการลบภาพค้างคาวบน stage ออกไปนะครับ Symbol ที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นจะถูกจัดเก็บเอาไว้ใน Library ผมจะทำการเรียก Library Panel ขึ้นมาใช้งานนะครับ ไปที่ Windows Menu ไปที่ Library หรือคลิกไปที่ไอคอนนี้ แล้วทำการคลิกเลือก Library โดยปกติแล้วข้อมูลและส่วนประกอบต่างๆของชิ้นงานใน Flash นั้น จะถูกจัดเก็บเอาไว้ใน Library และในตัวอย่างนี้ นี่ก็คือ Symbol ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ Symbol ที่ชื่อว่า Bat เป็น Symbol แบบกราฟิก และเมื่อผมนำมาวางใช้งาน นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ ผมสามารถนำเอา Symbol ออกมาใช้งานได้ตามต้องการ แล้วนี่ก็คือตัวอย่างการสร้าง Symbol และการใช้ Symbol ใน Flash ผมจะทำการสร้าง Symbol ในรูปแบบของ Movie Clip ซึ่งจะสามารถทำให้เราจัดเก็บแอนิเมชันเอาไว้ เพื่อนำไปใช้ในโอกาสต่อไป เมื่อต้องการเริ่มต้นสร้าง Symbol ขึ้นมา ให้คลิกไปที่ Insert Menu หลังจากนั้นคลิกไปที่ New Symbol หน้าต่าง Create New Symbol ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เริ่มต้นให้ทำการตั้งชื่อ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่า MyText หลังจากนั้นก็ให้เลือกรูปแบบของ Symbol ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมเลือกเป็น Movie Clip หลังจากนั้นก็คลิกไปที่โอเค เมื่อเราทำการสร้าง Symbol ขึ้นมาใหม่ โดยการใช้คำสั่ง New Symbol เราจะเข้ามาสู่ในส่วนของการสร้าง Symbol ภายใต้ Object ของ Symbol นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือ MyText ซึ่งเป็น Symbol ในรูปแบบของ Movie Clip แล้วนี่ก็คือ Stage ที่เราจะสามารถทำการสร้าง Symbol ขึ้นมาได้ ซึ่งในที่นี้จะไม่มีขอบเขตพื้นที่ของ Symbol นะครับ สามารถใช้พื้นที่ได้อย่างอิสระ ที่ตำแหน่งนี้คือจุดศูนย์กลางของ Symbol นะครับ เป็นจุดอ้างอิงในการนำไปใช้งาน ดังนั้นเมื่อจะทำการสร้าง Symbol ก็พยายามสร้างชิ้นงานให้อยู่ใกล้จุดศูนย์กลางหรือจุดอ้างอิงให้มากที่สุด ในที่นี้ผมจะทำการสร้างตัวอักษรขึ้นมานะครับ ให้อยู่ตรงกลาง หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการสร้างแอนิเมชันแบบง่ายๆ เพื่อเป็นตัวอย่าง เมื่อจะกลับสู่ stage หลักก็ให้คลิกไปที่ Scene หนึ่ง หลังจากนั้นเราไปที่ Library ครับ นี่ก็คือ Movie Clip Symbol ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ผมจะทำการคลิกเลือกและนำมาวางไว้บน Stage กดปุ่ม Ctrl และ Enter เพื่อดูผลลัพธ์ครับ นี่ก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวอักษรที่เคลื่อนที่ แล้วนี่ก็คือตัวอย่างการสร้าง Movie Clip Symbol Button Symbol นั้นจะเป็นลักษณะของปุ่ม เมื่อเรานำเมาส์วางไว้เหนือปุ่ม จะเห็นถึงผลลัพธ์ของภาพกราฟิกที่เปลี่ยนไป หรืออาจจะมีแอนิเมชันเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ เมื่อนำเมาส์วางอยู่เหนือปุ่ม จะเห็นถึงสัญลักษณ์ของเมาส์เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ของมือ และเมื่อทำการคลิก ภาพกราฟิกของการแสดงผลของปุ่มนั้นก็จะเปลี่ยนไป ซึ่งในส่วนของภาพเหล่านี้ เราสามารถทำการกำหนดและสร้างขึ้นมาได้นะครับ โดยทั่วไปแล้วการใช้งาน Button นั้นจะใช้งานร่วมกับ Action Script เพื่อเป็นปุ่มคำสั่งเพื่อให้ทำงานตาม Action Script ที่กำหนดเอาไว้ ในหัวข้อนี้เราจะมาดูถึงการสร้างปุ่มหรือ Button Symbol ด้วยกัน เมื่อเราจะเริ่มต้นสร้าง Symbol ขึ้นมา เราสามารถคลิกสร้างได้ที่ Insert Menu และคลิกเลือก New Symbol หลังจากนั้นที่หน้าต่าง Create New Symbol ให้เราทำการตั้งชื่อ ผมตั้งชื่อว่า My Button และในส่วนของ Type นั้น ให้เราทำการเลือกชนิดของ Symbol ซึ่งผมเลือกเป็น Button หลังจากนั้นก็คลิกไปที่โอเค กลไกสำคัญของการสร้าง Symbol นั้นก็คือในส่วนของ Frame ซึ่งการทำงานของปุ่มนั้นจะมีเฟรมหลักอยู่ สี่ เฟรมด้วยกันนะครับ เฟรมแรกก็คือในส่วนของ Up ก็คือภาพที่แสดงในขณะที่เมาส์ยังไม่ได้นำไปวางอยู่เหนือปุ่ม ในตัวอย่างนี้ผมจะพิมพ์ข้อความขึ้นมา หลังจากนั้นครับมาในส่วนของ Over ทำการ Insert Keyframe เพราะเราจะทำการกำหนดข้อความใหม่ลงไปที่ตำแหน่งนี้นะครับ ผมจะทำการพิมพ์ลงไปว่า รีบกดปุ่ม และเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของ Down ผมทำการ Insert Keyframe ในส่วนนี้ผมจะทำการพิมพ์คำว่ากดแล้วนะ และสำหรับในส่วนของ Hit นั้นก็คือการกำหนดพื้นที่ของปุ่มนะครับ เนื่องจากว่าบางครั้งเป็นตัวอักษร หรือเป็นภาพกราฟิกใดๆที่มีช่องว่างเกิดขึ้น บางครั้งพื้นที่ของปุ่มไม่ชัดเจน ในตัวอย่างนี้ผมจะทำการกำหนดพื้นที่ของปุ่มขึ้นมา โดยใช้รูปสี่เหลี่ยมเข้ามาช่วยนะครับ พื้นที่ของปุ่มในที่นี้นั้นจะไม่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ เรามาดูผลลัพธ์ด้วยกัน นี่คือ Button Symbol ที่เราสร้างขึ้นมา ผมคลิกเลือกและนำมาวางไว้บน Stage นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ กดปุ่ม Ctrl และ Enter ดูผลลัพธ์ สังเกตนะครับ เมื่อนำเมาส์วางอยู่เหนือปุ่ม ภาพกราฟิกก็เปลี่ยนไป และเมื่อทำการกดปุ่มก็จะปรากฏภาพที่เปลี่ยนไป และสังเกตว่าเมื่อนำเมาส์เข้ามาใกล้บริเวณพื้นที่นี้ นี่คือพื้นที่สี่เหลี่ยมที่เราทำการกำหนดลงไปใน Hit แล้วทั้งหมดก็คือตัวอย่างการสร้าง Button Symbol ใน Flash เรายังสามารถทำการเพิ่มเติมแอนิเมชันหรือเสียงเข้าไปในปุ่มได้ด้วยนะครับ ลองนำไปใช้ดู ผมจะแนะนำถึงการใช้งาน Instance และการปรับแต่งเบื้องต้น เมื่อเรานำ Symbol มาวางไว้ใน Stage เราจะเรียกวัตถุที่ถูกวางไว้ใน Stage นี้ว่า Instance และเราสามารถทำการปรับแต่งคุณสมบัติเพิ่มเติมได้ ยกตัวอย่างเช่นในขณะนี้ Instance ที่ผมนำมาใช้งานในขณะนี้นั้น ยังไม่ถูกกำหนดชื่อ ผมจะทำการกำหนดชื่อลงไป ผมจะตั้งชื่อว่า Big B ซึ่งการตั้งชื่อ Instance นั้นจะมีผลมากกับการเขียน Action Script และสำหรับ Instance นี้ ผมจะทำการเปลี่ยนจาก Movie Clip เป็น Graphic Symbol ในขณะที่ผมทำการเปลี่ยน Instance เมื่อสักครู่ Instance นี้จะไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากว่าการแก้ไขที่ผมได้แก้ไขเมื่อสักครู่นั้น เป็นการแก้ไข Instance แต่ละ Instance ผ่านทาง Properties Inspector จะไม่ใช่เป็นการแก้ไขที่ Symbol นะครับ Symbol ยังคงอยู่ในรูปแบบเดิมก็คือ Movie Clip Symbol และนอกจากนั้นนะครับ เราก็อาจจะทำการปรับแต่งตำแหน่งต่างๆของ Instance ได้ หรือทำการปรับขนาดตามต้องการ หรือทำการปรับแต่งในส่วนของ Color Effect ยกตัวอย่างเช่น ผมทำการปรับให้ความสว่างลดน้อยลง หรือเราสามารถทำการปรับแต่งในรูปแบบอื่นๆได้ เช่น การปรับแต่งทินต์ก็คือในส่วนของสีสัน หรือทำการปรับในรูปแบบของ Advanced หรือทำการปรับในส่วนของค่า Alpha สามารถปรับได้ตามต้องการนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการปรับแต่ง Instance เพื่อนำมาใช้งานใน Flash